สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องโจแอนน้ำ in New York นะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรา Reaction คนเดียว มีเพลงใหม่ เอ็ม วี ใหม่ของ Beauty Buffet x Last One ค่ะ เป็นแนวแบบ pink ๆ น่ารักน่ารักของน้องๆ Last One เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะน่ารักขนาดไหน แล้วก็ก่อนที่จะไปดู เอ็ม วี อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ว่าอยากดู เอ็ม วี ไหนให้เรา Reaction อะไร อ่านคอมเมนต์ตลอดเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดู เอ็ม วี กันค่ะ ขอจิ้มหน่อยได้ไหมคู่จิ้ม เออซ้อมเต้นไปอีก โอ้โห ชมพูน่ารักมาก เออ Geler Diamond โอ้โห โดนตกเหรอ Daou เดินมาก็คือเดินตก เออ น่าใส่ไปอีก Offroad คือจริงปะเนี่ย อารมณ์ว่ะ เฮ้ยโคตรซีรีส์วายอะ
ต้องไปทำอะไรกับหน้ามันแน่ๆ
Diamond ทำอะไรกันนะมันใส่มาก
ใช่ใสมาก
ดมไปอีก
หน้านุ่มมาก
เจนดูเหมือนแบบ เจลแบบว่า หน่อยได้ไหม โหน่ารักอะคุยเหมือนวงบอยกรุ๊ปญี่ปุ่นเลยอะโหเป็นต่อน่ารักมากเลยคอเต่าคือดีอะแล้วชมพูคือดีอะเหมือนเคยเห็น Daou พูดเรื่องนมอะมิโนอยู่นะเฮ้ย
ขอแอบจิ้มนิดนึง
จิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้ม
ผัดกันจิ้มก็ดีนะ
ผลัดกันจิ้มก็ดีนะจิ้มจิ้มจิ้มมีคู่จิ้มหรือยัง
จิ้มจิ้ม นี่ไง คู่จิ้มนี่ไงคู่จิ้มคู่จิ้นเขามีอยู่แล้วไง
จิ้มจิ้มจิ้มโฟมนมอะมิโน
อ่ะเหอะโชว์แบรนด์ไปอีก
เนี่ยโฟมนุ่มๆแบบชุ่มนม
คนอื่นคือไม่รู้ลองหรือยังทำไมหน้าใสด้วยอ่ะ
ก็ส่วนผสมอ่อนโยนทุกผิว
<laughs>
ก็แบบว่าโฟมมิลช่วยบิวให้ผิวแดงสดใส
เฮ้ย น่ารัก ขายเก่ง
อะโลเวราควรสายคิวเทนคู่กันเน้นๆกับวิตามินอีเติมโปรตีนจากน้ำนมเข้มข้นพร้อมอะมิโนจากข้าวสาลีลองเลยไหม
โอ้โหแรปมา แรปก็มา เออ เข้มข้นไปอีก ข้าวสาลี เออเลิศ
สร้างผิวไหม
หน่อยได้ไหมนายสัเอ้ยเริ่มร้องได้แล้วนะ
เห็นแล้วแบบมัน
เขียวหน้าดู
น่าสะอาดนุ่มโฟมผิวกระจ่างเด้งฟูด้วยเซนจิโอโฟมนมอะมิโนจาก
น่ารักอ่ะ
Beauty Buffet
Beauty Buffet เราเป็นลูกค้าประจำเลยนะ Beauty Buffet เมื่อก่อนตอนอยู่เมืองไทย โอ้ยมี Behind the Scene ด้วย อ๋อโรดนะเป็นต่อ เจ้าอู ชมพูไปเนี่ยเออซ้อมไปสิเออศิลปินท่านหนึ่งเออเออ เออซ้อมเข้าไปพรีเซนเตอร์การเข้าเยอะๆครับ <laughs> ไหวปะเนี่ย เออล้มไปอีกโอ้โหเป็นต่อครับรถเขินพี่ตาอู่เหรอ โฟมนมอะมิโน น่ารักมากเลยอ่ะ อยากให้น้องๆทำ เอ็ม วี ออกงานอะไรแบบนี้บ่อยๆ ก็ขอบคุณ Beauty Buffet นะคะ ที่เห็นความน่ารักแล้วก็ความสดใสของน้องเลือกให้น้องๆมาเป็น brand ambassador ของ เอ็ม วี ของ Beauty Buffet นะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนอย่าลืมติดตามน้องๆ LAZ one กันด้วยนะคะ เก่งกันขึ้นเยอะเลย เล่นนงเล่นหน้า acting อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย